ทางปีคนหลายกว่าเลยพี่ลำ
ฝั่งมันห่มบ่
ต้องแบ่งกันเด้
ต้องแบ่งดิต้องมีแบ่งดิ ที่จริง
รถมันบ่ดีบ่เฮาบ่ต้องไปม้วนเดียว สมมุติว่าเฮา
บ่ขนาดพี่โม่ไปโม่ไปเหมือนไป โม่ไป บอลไปถึงเครื่องไปเรียบร้อยไป ห้องน้ำไม่หมด
ห้องน้ำไปหัวเชื่อมครับ
เออ ไปไม่อุ่นอีก ปอซี่แหม ไปแข่งรถกับอยู่แล้วสมัยมีสองสิบนะพี่ว่าสิบสสที่ให้มงคลทำมาแต่ก่อนเนาะต่างคือพี่อุ้มหรือคือเสียตา พี่แจ็คก่อน
ไอ้เจ้าอ้วน
มาแดด แดดกับแดดแดดกับเอสเนาะรอเนาะ ก็เสียศักดิ์ศรีครับไปแพ้สปีด แพ้สปีดแหมแพ้ยี่ห้าสปีดก็แพ้หน้าที่แพ้นั่นดีสปีดสีฟ้าไอ้ลักนั่นดี ไอ้โชคครับนั่นดี ไป รถแดดแดดแดดตาโตนะ
บ่มันแบบที่ไหนวะ
แดดแดด แดดตาโตแดด
บ่เคยเห็น
แดดตาโตครับนะพี่
จะกินว่าท่านมีตะกินว่าท่านมีเส้นตัดใหม่หม่องนี้แล้วก็บ่มีปั๊มปตท.ครับ แต่ว่ามันมี
อยู่เพราะว่ามันเป็นกองดินอยู่
KR ก็ให้ KR ซ้ำ
400 เมตรเนาะพี่อุ้มเนาะ
ต่อให้ KR เด้มาถึงที่เรียนออกก่อน ซับเกียร์สาม
กี่ประเภทนะพี่อุ้ม5,000นะพี่อุ้ม
ซับเกียร์สามประกบเลยไหนเกียร์สามยกล้อ
เกียร์สามยกล้อได้อะ
แห้งแบบนี้
แต่ก่อนยังไม่มีเพชรดำยังไม่ได้ขึ้นซื้อได้เพชรดำยังไม่ได้ขึ้นซื้อเลย
บ่ตายมันตาย
ขยันเลยลูก พ่อหนึ่งไอ้นั่นพี่หมู อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ้วนป.3จะขึ้นป.4น้ำหนักเขาเยอะ
<laughs>
ไปแล้วบ่ได้ขายหยังสิแหมจนขวดมันบวมหรือหยังสิแหมส่งกลับหมดแหมรับประกัน <coughs> ส่งกลับเคลมส่งกลับเป็นรถ วันนี้เฮาก็ได้เคลมอีก
เห็นครับ รายการ
อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ยังเต้นอยู่
กุ้งแดงครับ กุ้งแดง
เอาติ๊กก็ลุงเร็ว มาเอาติ๊กก็ลุงอุ้มเร็ว พี่อุ้ม
อยู่โรงเรียน ท.1 เนาะ อยู่โรงเรียน ท.1 เนาะ
ไม่ ถ้าร้องได้จะให้อีก 100 ได้ไหมลูก
ขอบคุณครับเนี่ย ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่าแล้ว
โอ้
เสียอุ้มล้อกระทะเนาะ ซีวิกตาโต ในสมัยได้กี่เพิ่น